นิทานเรื่องแมวกับหนู กาลครั้งหนึ่ง ในบ้านหลังหนึ่ง มีหนูชุกชุมมาก เจ้าของบ้านรู้สึกเบื่อหน่าย จึงคิดอยากจะเอาแมวมาเลี้ยง ฉันจะทำยังไงดีนะ หนูเยอะแยะเต็มบ้านไปหมดเลย สงสัยฉันต้องไปหาแมวมาเลี้ยงแล้วแหละ แล้วหญิงเจ้าของบ้านก็ได้พาแมวมาเลี้ยงหนึ่งตัว เขาบอกกับแมวว่า เจ้าแมว เจ้าแมวผู้น่ารัก เจ้าช่วยข้าจับหนูด้วยนะ แล้วข้าจะมีรางวัลให้ เจ้าแมวตัวนี้เป็นแมวที่ขยันมาก มันไล่จับหนูกินทุกวันทุกวัน จนหนูลดจำนวนลงไป
เมียวเมียวนี่นะนี่นะนี่นะข้าจะจับเจ้ากินให้หมดเลย พวกหนู
วันแล้ววันเล่า เจ้าแมวกัดหนูทุกวันทุกวัน พวกหนูที่เหลือจึงนัดกันมาปรึกษาว่าจะทำยังไงกับเจ้าแมวดี
เจ้าแมวมันจะขยันจับพวกเรามากเกินไปแล้วนะ เอางี้แล้วกันเพื่อน เราอะจะไม่ลงไปชั้นล่าง ให้เจ้าแมวมันเห็นอีก เราจะอยู่แต่บนหลังคาแล้วกันนะ
วันนั้นเจ้าแมวก็ได้นั่งเฝ้าจับเจ้าหนูแต่หัววัน แต่มันก็ไม่เห็นหนูวิ่งเพ่นพ่าน มันรู้สึกแปลกใจ
เอ๊ะ ข้าได้กลิ่นหนู แต่ทำไมข้าไม่เห็นหนูนะ หายไปไหน ไปซ่อนอยู่ตรงไหน
คิดได้ดังนั้น เจ้าแมวจึงแกล้งตาย นอนแน่นิ่ง มันซ่อนเล็บแหลมคมไว้มิดชิด ทำเป็นซากไร้วิญญาณ ให้พวกหนูตายใจ จะได้ออกจากที่ซ่อน แล้วก็จับหนูกิน มีเจ้าหนูตัวหนึ่ง มันรู้ทัน มันจึงตะโกนบอกกับเจ้าแมวว่า
โธ่เอ้ย เจ้าแมว เจ้าแมวหน้าโง่ เจ้าแมวเจ้าเล่ห์ พวกเรารู้แล้วนะ ว่าเจ้ายังไม่ตาย เรื่องอะไรที่พวกข้าจะโง่ วิ่งลงไปให้เจ้าจับพวกข้ากินล่ะ โธ่เอ้ย เจ้าแมวหน้าโง่ พวกข้าไม่หลงกลเจ้าหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า
เจ้าแมวโกรธมาก แต่ก็ทำอะไรพวกหนูไม่ได้ เพราะพวกหนูไม่ยอมลงมาให้มันจับกิน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนฉลาดย่อมไม่ประมาทหลงกลอุบาย